สวัสดีครับ ผมโอมครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวที่จับ Tablet iPad กันอีกแล้วนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยผมจะรีวิวแบบที่มันตั้งกับพื้นได้นะครับ คือเท่าที่เห็นเนี่ยคือมันยาวมากเลยนะ แล้วมันก็จะแบ่งเป็น 3 ท่อนนะครับผมอันนี้คือท่อนแรกนะที่เขาจะ ตรงนี้มันจะหมุนได้ แต่นี้ผมหมุนประกอบแล้วนะครับ แล้วก็ตรงเป็นท่อนเหล็กตรงนี้นี่ก็หมุนถอดออกได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นตรงที่สำคัญเลย เป็นหัวจับซึ่งมันบิดได้นะครับ อย่างนี้ บิด ขึ้นบิดลง เนี่ย และตรงนี้เนี่ย ผมเอามาทดลองใส่กับตัว Tablet ของหัวเว่ยนะครับ ซึ่งมีความใหญ่ประมาณ 10.1 นิ้วนะเดี๋ยวผมลองขยายให้ดูนะครับ นี่ ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ หัวบอลนะครับ ผมสามารถ หมุนได้ว่าจะให้มันงัดให้มันลงซ้ายขวา ซึ่งก็ถือว่าสะดวกนะ เดี๋ยวผมลองทำกับเวลาผมนั่งดูให้ดูก่อนแล้วกันนะครับสมมติผมจะนั่งดูสมมติข้างหลังเป็นเบาะแล้วกันนะ อย่างนี้เนี่ยก็ถือว่า ใช้สะดวกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันสูงไง แต่ถ้าเราจะทำกิจกรรมอย่างอื่น อย่างเช่น ทำกับข้าวหรือว่าวิ่งบนลู่อะไรเงี้ยเราก็งัดขึ้นมาอีก แต่คราวนี้ถ้าจะวิ่งบนลู่เนี่ย สมมติผมยืนสมมติไกลเขย่งแล้ววิ่ง เหมือนลู่วิ่งปกติมันก็จะมีจออยู่ด้านล่าง ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าโอเคนะ ถ้าจะทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบ ยืนมองยืนดูเนี่ยก็เพลินๆ แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ย สำคัญเลยคือผมอยากจะนอนดูหนังครับแต่คราวนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถสอดเข้ามาได้ถึงข้างล่างนะนี่ไง สอดเข้ามาแบบให้มันลึกๆได้เลย สมมุติผมนอนนะฮะ แล้วผมก็อยากจะให้มันมาอยู่ต่อหน้าผมหน่อยก็งัดลงมา ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเหล็กแข็งๆนะครับ งอได้เป็นเหล็กงอ งอเสร็จปุ๊บ ผมก็ขยับตรงนี้ ถือว่าใช้ดูได้เลย แต่ถ้าสังเกตดีๆเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าไอ้ตรงที่จับเนี่ย มันโยก เนี่ยมันโยกอยู่ เดี๋ยวรอให้มันหายโยก เวลาจะนอนดูเนี่ย มันไม่ได้นอนเห็นแบบนี้นะ มันไม่ได้แบบนอนตรงๆอย่างเงี้ย แต่มันต้องนอนเอียงอย่างเงี้ย มันเลยรู้สึก เมื่อวานเนี่ยผมดูหนังไปประมาณสัก20 นาทีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มันกลับไม่ค่อยสบายนะ เพราะเหมือนแบบตามันเอียงอะ แต่ถ้าเมื่อคิดว่าอ้าวแล้วพี่โอมทำไมไม่ทำให้มันมาตรงหน้าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองบิดให้มันแบบเข้าตรงหน้าให้มันลึกที่สุดเลยนะ แต่คือยิ่งไอ้เหล็กตรงเนี้ยมันงอมากเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ตัว Tablet ที่มันหนักอยู่แล้ว มันจะยิ่งกดให้ตัว ที่จับเนี่ยมันร่วงลงมาอีกอ่ะ ซึ่งผมว่ามันต่างจากตัวที่ผมเคยรีวิวตัวก่อนที่เป็นเหมือนขาจับ ซึ่งไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันจะต้องหนีบกับขอบอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะคลิปเก่าประมาณไหน คือตัวนั้นนะมันจะต้องหนีบกับโต๊ะ หนีบกับ หัวเตียงอะไรเงี้ย ซึ่ง ไอการที่เราจะหมุนเกลียวให้เข้ากับตัว ขอบโต๊ะหรือขอบไม้อะไรสักอย่างเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน มันก็น่ารำคาญ แต่ประโยชน์ของมันเนี่ย คือเราสามารถดูได้แบบตรงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าขาเนี่ยมันจะยื่นมา ยื่นมาพอดีหัวเราอย่างเงี้ย ซึ่งมันต่างจากตัวนี้ที่มันยื่นมาจากด้านข้าง มันก็เลย ให้ประโยชน์หรือว่าการใช้งานเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่เอาจริงนะกลายว่าไอ้ตัวที่เป็นแขนจับอะผมชอบมากกว่านะ แต่ผมก็ดันเอาไปบริจาคเรียบร้อยแล้ว <laughs> กลายว่าแบบก็พลาดเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครอยากได้ขาจับแบบนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่ามันอาจจะเหมาะกับกิจกรรมที่ไว้สำหรับการนั่งหรือการยืนมากกว่านะ ถ้าจะใช้นอนดูหนังเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ แล้วเนี่ยพอใช้ไปนานๆแล้วไอ้เกลียวตรงด้านล่างเนี่ยแม่งก็เริ่มแบบต้องคอยหมุนอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเนี่ยมันเริ่มไม่เนี่ย เกลียวจะหลุดอีกแล้ว มันเป็นวัสดุที่เป็นเหล็กนะ คือดูแข็งแรงดีเลยแต่การว่า เวลาจะใช้งานทีมันก็ลำบากกว่าที่คิดเหมือนกันนะ แล้วถ้ายิ่งไปเอาตัวที่มันหน้าใหญ่กว่านี้เนี่ยสัก12นิ้ว13นิ้วเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าหน้าแม่งร่วงแน่เพราะนี้แค่10นิ้วกว่าเนี่ยยังจะรับน้ำหนักไม่ค่อยจะอยู่เลยนะครับผมรีวิวให้ฟังไว้ก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่ผิดหวังที่ซื้อมานะครับผมถึงแม้ว่าราคามันแค่ 200-300 เนี่ยแต่ก็ยังดีกว่าเสียตังค์ฟรีๆเนาะก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อลิงก์ที่ผมลงไว้ใน description ได้นะและคราวหน้านะครับผมจะซื้ออะไรมารีวิวกันอีกเนี่ยก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่มองยังแย่งซีนกูอ่ะ อุ้ยเฮ้ยโดนไม้ เบาเบา นี่แย่งซีนกูอ่ะดูสารรูปโดยกันก่อน